พี่บอมให้ความรู้นี่หน่อยดิ เกี่ยวกับกีตาร์ญี่ปุ่นเนี่ยพี่บอมแบบจับกีตาร์เนี่ย มันมีวิธี อะไรบ่งบอกได้ไหมว่า อย่างเช่นอย่างแบรนด์มาตรฐานเนี่ยเขาเล่นอะไรกัน แล้วถ้าเกิดตรงกลางมาตรฐานแล้วลงมาแล้วขึ้นบนเนี่ย มันเป็นลักษณะแบรนด์อะไรมั่งยกตัวอย่างแบรนด์อะไรเงี้ย
หนุกละ
อืม
ถ้าแบรนด์มาตรฐานที่เรารู้จักกีตาร์ญี่ปุ่นกันเราก็จะรู้จักกีตาร์ยามาฮ่า
อืม
ทีนี้คำว่าแบรนด์มาตรฐานของยามาฮ่าเนี่ยพี่กำลังจะบอกว่ายามาฮ่าเนี่ยครอบคลุมทุก range ราคาแล้วก็ครอบคลุมทุก range ของผู้เล่นไม่ว่าจะเป็นพวกสตาร์ทอัพรุ่นกลางหรือ
อืม อืม
รวมไปถึงก็ยังกินตลาดนะ ด้วย
อืม
ไม่เลวเป็นยามาฮ่าแม่งกวาดหมดเริ่มจากเรือพวกสตาร์ทอัพอย่างที่ทะลุโลกก็ FT 3 F 310หรอเป็น
อ่าใช่310
310ก็กินตลาดหมดเลย set up ให้สายเล็กคอบางเล่นง่าย ดีแล้วมีการสปริงตัวของเสียงที่ใช้ได้ในระดับหนึ่งว่า
เออ อืม อ่าฮะ
โอเค จากนั้นยามาฮ่าก็จะมีรุ่นกลางๆให้ทุกคนได้เลือกกันแล้วก็จะมีรุ่น ขึ้นมาจากกลางๆหน่อยไปจนถึงรุ่นท็อปแล้วก็รุ่นสะสม
อืม
ตัว ถ้าเราจะบอกว่าลงมาจากยามาฮ่าผมเอายามาฮ่าวัดวางไว้ตรงกลาง นะลงมาจากยามาฮ่า ในญี่ปุ่นเราก็จะมองเห็น หลายๆแบรนด์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น มอริส
อ่า
ไม่เลวถ้าพูดถึงมอริสเราก็จะเห็น อย่างที่เบนซ์เล่นอยู่ในยุคก่อนที่มี Area Kawai
อือฮะ
เลยจากยามาฮ่าไปที่เราจะขึ้นไปอยู่ในระดับ top up นั่นก็คือเราก็จะเห็น Headway
โอ้
เห็น
เฮดเวย์นี่คือเลยยามาฮ่าไป
Headway ทำกีตาร์ก็ ตอนนี้ ไม่มีจีนเลยนะเบน
อืม
Headway คือ Japan 1,000,000%
อืม
Headway ไม่มี Made in China เลยเพราะนั้นกีตาร์ Headway นะ
อืม
รุ่นที่มันแบบ HD 28 ของมาตินนั่นราคาก็อยู่ประมาณ 70,000
โอ้โห
ใช่
<laughs>
พี่บอมซื้อมาตัวหนึ่งเป็น Headway ที่ใช้ไม้ซากุระ ก็ Headway ก็ถือว่า
ไม่ซากุระ เร่งสีเร่ง
ก็ใช้
<chuckles>
สีชมพู
เร่งสีด้วยซากุระ
ออก สีชมพูก็คือว่า ญี่ปุ่นมันกำลังจะทำรุ่นฉลอง Headway ครบรอบกี่ปีจำไม่แม่น ก็เลย บัญญัติว่าจะใช้ไม้จากต้นซากุระซึ่งเป็น signature เป็นสัญลักษณ์
อืม
symbolic เวลาคนคิดถึงญี่ปุ่นนะคิดถึงต้นซากุระ
อืม
ตัดเอาไม้ซากุระมาทำกีตาร์ซึ่งให้รสชาติเสียงไม่เลว
อืม
เสียงไม่พุ่งไม่แรงเหมือน rosewood แหลมไม่ได้เยอะเหมือนโคโบโร เอาง่ายๆเลย เสียงของไม้ซากุระนั้นเป็นเสียงที่มีรสชาติส่วนตัว จะบอกว่าดีกว่าอันไหนไม่ดีกว่าอันไหนไม่ได้ ก็แค่บอกว่า
อืม
ไม้ซากุระเลย
เป็นเสียงของมัน
เออ ใช่เบน
อืม ทีนี้ผม
ก็เอามาท
ถามไม่นี่เลยเดี๋ยวมอริสเนี่ยทำไมเขาฮิตมอริสกันอะ เวลาคนเล่น Japan เก่าเนี่ย
ำมอริส เข้าท่ามอริสในยุคก่อนนั้นถือว่าทำกีตาร์ในคุณภาพที่ ใช้คำว่าเฉียบขาดดีกว่าสำหรับพี่ เมื่อก่อนนะเฉียบขาดของพี่นั่นหมายความถึงว่าอย่างนี้ครับเพื่อนๆหมายถึงว่าโครงสร้างที่ดีแข็งแรง
อืม
สังเกตได้ว่าน้อย
อืม
มากที่จะเห็นมอริสแบบขนาดเก่าแล้วแบบพองอโก่ง
อ๋อใช่ใช่
ตัดไม่ได้นะ
ใช่ใช่ใช่
มากมายไปกว่านั้นมอริสก็ขยันกว่าเบนซ์ ออกหลายโมเดลเกิน
อืม อืม
และบน ความเป็นมอริสนั้นมอริสก็ยังเดินรอยตามมาติน มอริสมีการเดินรอยตามกิฟสัน
อืม อืม
ก็เป็นว่าในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาการก่อเกิดของมอริสในช่วงตั้งแต่ popular สุดในเมืองไทยก็อยู่ในยุค 80 ถึง 90
อืม
ช่วง 10 ปีนี้กีตาร์มอริสขายในบ้านเราเพียบ เนื่องจากว่าหนึ่งคุณภาพ แล้วก็ราคา
อืม
เมื่อก่อนไม่มีกีตาร์จีนมาบุกน้องรัก
อ่าใช่ใช่ อย่างมอริสเนี่ยตอนนี้มันมีของใหม่ขายทำขายอยู่ไหมฮะ
เพราะฉะนั้น นี่ตอนนี้มีมอริส
ยังมีอยู่เลย อืม
มี China กับญี่ปุ่นอยู่ภายใต้บริษัทมอริสนะ
อย่างสมัยอย่างพี่บอม อ่า ช่วงแรกๆเล่นเนี่ยอย่างมอริสเนี่ยคือเขาทำสู้กับยามาฮ่าเลยไหมหรือสมมติว่าคนยุคนั้นเนี่ย ยามาฮ่ากับมอริสเนี่ยเขาจะเล่นอันไหนหรือยังไง
สิ้น เดี๋ยวพี่เอามอริสให้ดูตัวหนึ่งนะ
ได้ครับได้ครับได้เลยครับ
ตัวนี้ญี่ปุ่นคือ FH 102
ได้ครับ
อย่างตัวนี้เบนซ์ราคาก็อยู่ประมาณ 70,000 กว่าบาท ญี่ปุ่น ถ้าจะบอกว่ามอริสในวันนี้ มันก็ออกมาแชร์ตลาดให้เราได้ให้คนได้เลือกกัน คือถ้าเกิดว่าต้องการมอริสแบบดั้งเดิม original ญี่ปุ่นนั้นก็ตัวนี้เลย แบบนี้เลยนี่ FS 102ถามว่าแพงไหมก็แพง
อืม
Japan
อืม
แต่ในขณะเดียวกันมอริสก็มีกีตาร์ในรูปทรงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น OM เป็น Double O หรือว่าเป็นDreadnought Made in China ที่ให้เพื่อนๆซื้อหากันได้ในราคา ตั้งแต่หมื่นจนไปถึง 20,000 นิดๆนั่นคือ Made in China
อื ม
ก็อย่างที่เบนซ์บอกกำลังจะตอบคำถามเบนซ์ว่าพี่บอมครับทำไมมอริสถึงได้รับความนิยมในบ้านเราจนถึงทุกวันนี้ เนื่องจากว่ามอริสในการเวลาในครั้งก่อนนั้น ที่ราคามันไม่แพงแล้วคุณภาพมันดี มันประสบความสำเร็จแล้ว พอมันกลับกลายเป็นกีตาร์มือสองราคาที่มันเคยไม่แพงอ่ะ ในยุคนั้นมันดันถูกลงไปอีก
อืม
เพราะฉะนั้นเราสามารถได้กีตาร์มอริสในระดับแบบ
อ่า
Top Series เมื่อก่อนนี้ในราคาแค่10,000 กว่าบาท และเราก็ได้ Morris ในราคาประมาณ 6,000 ถึง 10,000 บาท ได้ Morris รุ่นที่ดีอะ W 30 W อะไรต่างๆ 20 อะไรเงี้ยเด็ดหน่อย
อืม
ครับ
มันเป็นอย่างนี้ได้ไหมหมายถึงว่าพอพูดถึงพอมอริสเนี่ยเขาทำกีตาร์ระดับสูงด้วยพอคนเห็นว่าเฮ้ยมันมีกีตาร์ระดับสูงปุ๊บพอเขาสนใจอ่ะมันดูน่าสนใจแล้วกลายเป็นว่า ทั้งลายเขามันก็เลยดูน่าสนใจไปหมด ถ้าเปรียบเทียบกับลายที่ล่างๆมันเขาก็มีแต่ล่างๆอย่างเดียวมันก็เลยกลายเป็นเหมือนกีตาร์ถูกอ่ะพูดง่ายๆ แต่มอริสมีลายที่แพงใช่ไหม
เบนซ์พูดถูก เบนซ์พูดถูกครับเบนซ์พูดถูกครับ
ครับ อืม
สำคัญอย่างยิ่งครับ มันคือการ branding แบรนด์ตัวเอง ถ้าเกิดว่าตอนที่บอมทำกีตาร์เหมือนกัน พูดกันเลยว่า มันจะบอกว่าเป็นเทคนิคการตลาดก็ได้ หรือจะพูดกันว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้ลูกค้าเกิดความเชื่อมั่นก็ได้ ตอนที่ผมทำเจมส์คูเปอร์
อืม
แบรนด์นี้ของตัวเองอะ
อืม
เจมส์คูเปอร์มีราคาที่ขายอยู่ในร้านน่ะคือราคา 75,000 มีทั้งหมด 6 ตัว
อืม
75,000 ทำจากมาดากัสการ์ไม้นะ แล้วก็ทำกับโคโกโบโร เพราะฉะนั้นเจมส์คูเปอร์จะมีไอ้6ตัวนี้ราคา 75,000 ตั้งไว้ทุกคนรู้ว่าแบรนด์เราเนี่ยมันมีแบบอย่างดีแล้วก็มี
อืม
กลางก็มี
อืม
แต่ที่เราจะขายหมุนเวียนนั่นคือเจมส์คูเปอร์ราคาอยู่ประมาณ 8,000 บาท ก็ขายดี
อืม อืม
คนซื้อก็ให้ความมั่นใจเป็นการตั้งคำถามที่ดีของเบนที่ว่ามอริสถูกต้อง
อืม อืม แล้วในยุคนั้นเนี่ย ยามาฮ่ากับมอริสเนี่ยคือหมายถึงสมัยก่อนนะ ไอยามาฮ่าเนี่ยมันจะเป็นทาง way ไหนหรือมอริสหรือว่ามอริสเขาจะไปทางลักษณะไหนอย่างยามาฮ่าเขาจะมี way ของเขาไหม หรือมอริสเขาจะออกทางเลียนแบบก๊อปปี้พวกมาร์ตินกิบสันมากกว่า
โอเค เข้าท่า จริงๆแล้วน่ะ มั่นใจได้ว่าทุกยี่ห้อเนี่ย แม่งมาจากมาตินก่อน
อ่าใช่
เพราะมาตินเป็นกีตาร์ที่เก่าแก่ที่สุดเนาะ แล้วก็
ใช่
มาติน ตรง Dreadnought กับมาติน OM นั่นก็ถือว่าเป็นกีตาร์ที่ คนทั่วโลกนิยม เพราะฉะนั้นเวลาจะเดินรอยตามก็เดินรอยตามกับ
อืม
product ที่มันแบบประสบความสำเร็จก่อน
อ่าใช่
จากนั้นค่อยกระจายออกมา เอ้ายามาฮ่าจะมองเห็นว่า Hummingbird สวยเว้ย ก็มีการ inspire Hummingbird มาดีไซน์ของตัวเอง
อ่า อืม
ตัวไซส์อาจจะไม่ได้ใหญ่เท่า Hummingbird หรอกวะ หรือทุกอย่างอาจจะไม่เหมือน Hummingbird ซะทีเดียว แต่ว่ามองไปดูแล้วก็รู้สึกว่าแม่ง Hummingbird ในคราบยามาฮ่า
อืม
ยามาฮ่าในคราบ Hummingbird
อืม แสดงว่ายังสมัยก่อนยามาฮ่าก็ทำพวกนี้ด้วยเดี๋ยวนี้ไม่มีนี่ใช่ไหมเดี๋ยวนี้เขาจะเป็นลายของเขาเลยแบบ เป็นลายของเขาอย่างเดียวไม่มีแบบเหมือนคนนู้นคนนี้ใช่ไหม
ดีมากเลย ที่ถามเพราะว่าแม่ง เพลงเว้ยเบนซ์เมื่อก่อนเราก็
อ่าฮะ
inspire ทำนองต่างประเทศนะเบนซ์นะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เมื่อก่อนเรานอกจาก inspire ทำนองต่างประเทศเราแม่งยังเอาทำนองต่างประเทศมาใส่เนื้อไทย
อ่า
วงการกีตาร์เหมือนวงการเพลงเพื่อนๆณปัจจุบันนี้
อือฮึ
ไอ้วงการกีตาร์มันก็แข็งแกร่งพอที่มันจะสร้างรูปแบบตัวเองสร้าง pattern ตัวเอง
อ่า
มีโน้ตฮาวมากพอที่จะกำหนดสิ่งที่อยากได้ด้วยรสมือตัวเอง เช่นเดียวกับวงการเพลงวงการเพลงปัจจุบันนี้น้อยมากแล้วที่จะต้องไปก๊อปปี้ของใครมาเพราะว่าทุกคนมีทักษะพอ
อืม อืม
กล้าพูดได้ว่าณปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นกีตาร์และเพลงเรื่องเดียวกันเลยครับเพื่อนๆครับก็คือว่าทุกคนสร้างรูปแบบของตัวเองเป็นมีความเป็นปัจเจกเรียบร้อย
อืม แล้วถ้าเกิดเราเทียบราคาถ้าเกิดว่ามอริสเนี่ยรุ่นสูงๆหรือว่ารุ่นกลางขึ้นไปกับยามาฮ่ารุ่นกลางขึ้นไปเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ย ราคานี่ ใครหรูกว่ากันใครคือแบบแบรนด์ high-end กว่ากัน
ยามาฮ่า
ยามาฮ่า
ยามาฮ่าก็ยังกินอยู่ดีเพราะว่าต้องยอมรับว่ายามาฮ่า ออกโมเดลออกซีรีส์มากกว่ามอริสนั่นอันดับหนึ่ง มายามาฮ่ามีโมเดลมีรุ่นต่างๆให้เลือกมากกว่า
อืม
คำว่ามีโมเดลให้เลือกมากกว่านั่นเท่ากับว่ามีสเปคมากมายให้ลูกค้าได้เลือกมากกว่า
อืม
อย่างที่สอง
อืม
ยามาฮ่า ตลาดในเชิงรุกนั้น เบน แม่งทำยามาฮ่ารุ่นที่ดีที่สุดแล้วก็ส่งไปอเมริกาส่งไปให้จอห์นเลนนอน
อืม
ส่งไปให้ ไซมอนกาฟังเกิล ส่งไปให้จอห์นเดนเวอร์ เขาไม่ได้ซื้อยามาฮ่านะ
อืม
เขาว่าผลิตยามาฮ่าเนี่ยแหละรุ่นที่ดีที่สุดนั่นคือ FG 2000
อืม
เอาล่ะ ยามาฮ่าเกิดขึ้นมาในตลาดโลกแล้วเรียบร้อยแล้วในช่วงเวลานั้น
อืม
แต่ ออกโมเดลให้เยอะที่สุด inspire จากคนโอ้โหมี Product ให้ลูกค้าเลือกเพียบเลยแต่
อืม
มึงจะมาออกกีตาร์ในช่วงเวลานั้นน่ะ เพิ่งเปิดตัวใหม่ออกกีตาร์ราคา 90,000 แสนหนึ่งไม่มีใครซื้อ
อ่า
ยามาฮ่าก็เลยทำกีตาร์ราคาแสนหนึ่งแสนกว่า200,000เนี่ยให้รู้ว่าก็มีนะ แต่ว่าวิธีการส่งให้ศิลปินระดับโลกใช้เลยฟรี
อ่า
ฟรี
อืม
และหน้านั้นหน้าต่อมาแผนการต่อมาคือโชว์รูมกีตาร์ต่างๆที่ เป็น dealer กีตาร์ยามาฮ่าในอเมริกาหรืออังกฤษนั้นยามาฮ่าส่ง FG 2000 มาให้เลยตั้งหน้าโชว์รูม
อืม
ขายได้ก็ขายขายไม่ได้ก็ไม่ขายแต่ไม่ได้ผลิตจำนวนเยอะ
อืม
ทางการตลาด เพราะฉะนั้นก็ถ้ากลับมาสู่คำถามของเบนว่ายามาฮ่ากับมอริสนั้น
อ๋อ
ใครที่มันดูดีกันหรือเปล่าที่เลยว่าในเชิงรุกนั้นยามาฮ่านั้นไปไกลกว่าเยอะ
อืมใช่ใช่ใช่พอพี่พูดอย่างนี้คือยามาฮ่านี่ศิลปินระดับโลกใช้ด้วยแต่มอริสไม่ใช่
ไม่ใช่เลยทั้งที่จริงๆก็ทำได้นะเบน
อืม อืม อ่าใช่
ส่ง Yamaha FG 53เพื่อนๆ FG 53ที่ตอนเดนเวอร์ใช้นั้น ผมเคยประมูลกับรุ่นพี่มาตกมาที่เมืองไทยอยู่ประมาณ 240,000 ปัจจุบันกีตาร์ตัวนั้นตัวเดียวที่อยู่ในเมืองไทยตัวนั้นน่ะโอ้โหแม่งตอนโควิดแกก็จะมาขายที่ 200,000 ที่ก็ไม่ได้มีตังค์ซื้อปัจจุบันกีตาร์
อืม
ซื้อขายกันอยู่ตอนนี้ประมาณ 450,000
อืม
L53 โทษทีไม่ใช่ FG 53ขอประทานโทษเพื่อนๆไป search ได้เลย Yamaha L53 มันจะเป็นแบบหัวก็เป็นมุก คอเป็นมุก หนัก
อืม แต่ยามาฮ่านี่ถ้าเป็นรุ่น L นี่คือรุ่นสูงเลยใช่ไหมฮะ
รุ่น L เบนซ์มันก็จะมีทั้ง L แล้วก็ FG หมายความว่าในแต่รหัสของมัน L ก็มี L ที่สูงสุดก็คือ L53 L55 เนาะ FG ก็จบที่
อือฮึ
FG 2000 ซึ่งตอนนี้ในเมืองไทยเนี่ย FG 2000 เนี่ยเมื่อก่อนที่มีตัวหนึ่งแล้วก็มี FG 2052 สายที่จะมีสะสมไว้เลยไง2ตัว
เออ
สุด
ที่ผมไม่
ทาง
โอ้นี่ไง
นะ
มุก
เยี่ยมมาก
สุดยอดมุก
นี่นะครับ L53 สุดยอด
โอ้โห
เรามาคุยเรื่องนี้กัน L53 ตัวนี้เนี่ยนะเบน
อ่าฮะ
มันเป็นมุกฝังทั้งตัวแล้วไม้มันคือ Brazilian Rosewood back side อ่ะ
โอ้โห
back side ด้านหลัง L ของ L53 อ่ะ
โอ้โหเฮ้ย
ตัวเนี้ยมาถึงเมืองไทยตัวหนึ่งที่เป็นคนประมูลมากับเจ้าของร้านสน็อปที่คุณประวิทย์ ดูหลังมันหน่อย ดูหลังมันดูหลังมัน
อือหือ
Brazilian Rosewood แล้วคั่นด้วย rosewood Indian rosewood
โอ้โหหรูจริง
หรู
โอ้โห
ผมกล้าพูดได้เลยว่าเพื่อนๆเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าอยากสัมผัสอยากจะลองเล่นอยากจะดูซิมันวิเศษขนาดไหนกีตาร์ตัวละ 450,000 นะราคาปัจจุบันตัวเนี้ย ผมพูดไม่ได้ discredit อะไรนะพูดตามหลักการเชิงวิเคราะห์นะ พี่บอมหยิบกีตาร์ตัวนี้มาเล่นดีดหยิบครั้งแรกปุ๊บโอ้โห มันหนักทำไมมันหนักขนาดนั้นวะอันนี้อันแรกเลยนะเบนนะ
อ่าฮะ
หนักน้ำหนักเกินกีตาร์ทั่วไปกีตาร์ถ้าเกิดว่ามันมีน้ำหนักมาก heavyweight มากอ่ะเพื่อนๆจะเป็นการสัญญาณบ่งบอกว่าการสั่นสะเทือนมันจะน้อยเบน
อ่า มันไม่ค่อยกระพือว่างั้นอืม
กีตาร์โปร่ง ใช่ใช่ครับมันไม่กระพือครับ
อืม
นอกจากมันหนักแล้วเนี่ยนะ มันก็เลย กลับมาสู่ขั้นตอนที่ว่าหนึ่งเวลาที่เราจะเล่นนะการตอบสนองมันก็จะยากหน่อยเสียงที่เราอยากจะได้ยินว่า มันสวยนะ แต่บางทีจะจุดจะลูบจะอะไรมันอาจจะไม่หอมเหมือนที่เราอยากจะหวังไว้นะ
อืม อืม
แต่ถ้าถามเรื่องคุณค่าเนี่ยใช่เลย ย้อนกลับไปบอกว่าตอนที่มันมีนวัตกรรมผลิตกีตาร์ตรงนี้ตั้งแต่ตอนต้นน่ะ ช่างมันยังไม่ได้เก่งเหมือนปัจจุบันนี้เลย
อืม
เพราะนั้นมันไม่สามารถที่จะแบบโอเคถ้าเราเพิ่มน้ำหนักเกี่ยวกับตัวมุกไปได้เราจะลดน้ำหนักเกี่ยวกับตัวไม้ได้ยังไง นี่ เข้าใจไหม
วันนี้คอเขาเดินเป็นแฮมฮอกสามชิ้นเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
อืม
เดินฮอกกะสามชิ้นแล้วเอาน่าจะเป็นอีโบนี่ป่ะ มาขั้น
อืม ผมเคยเจอผมเคยเจอกีตาร์อย่างเงี้ยมันมี
พี่กำลัง
Gibson อยู่รุ่นหนึ่งคล้ายๆมุกมหากาพย์อย่างเงี้ย จำรุ่นไม่ได้
พี่กล้าพูดได้เลยว่าที่มันหนักหนักด้วยตัวมุกเองแล้วหนักด้วยตัวไม้ที่มันค่อนข้างโครงสร้างมันหนา
อืม
เพราะช่างในยุคนั้นน่ะพอจะทำกีตาร์ที่มันมีการฝังมุกฝังอะไรเยอะแล้วเนี่ยเขาก็เลยต้องการที่จะทำให้กีตาร์แข็งแรงที่สุดเพราะงั้นเขาก็ไม่กล้าจูนมาให้มันบาง
ใช่ ใช่
แต่ณปัจจุบันนี้ถ้าเราทำกีตาร์แบบนี้นะเราทำได้ perfect เลยเสียงดีน้ำหนักดีแล้วสังเกตได้ว่า Taylor ก็ทำ กีตาร์ Taylor น้ำหนักก็ไม่หนัก ฝังมุกเทียบก็ไม่เป็นไรเสียงออก
1975ตัวนี้ขายไปเท่าไหร่ไม่รู้นะ
โซไปแล้วตอนนี้มีอยู่ที่ร้านที่ว่า Yellow Mama ตัวนั้นแหละราคา 450,000 ไป
นะฮะ อืม
FG น้องรักเบน FG
อะไรนะ FG เหรอ
FG 2000 ครับ ไลฟ์อย่างนี้สนุกว่ะ
ใช่สนุก
เพลิน ได้บริหารความรู้ด้วย
G 2000
FG 2000 เนี่ย พี่บอมเคยประมูลมาราคา140,000นั่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสักประมาณ10 ปีที่แล้ว10 ปีที่แล้วพี่ได้มา140,000ตอนนี้เบนดูราคาตรงนั้นมันติดเท่าไหร่ทำไมถูกจัง 2,500 เหรอ
อ่าเหรียญฮะ2,500เหรียญ
2,000 ตอนนี้เหรียญประมาณเท่าไหร่35
อ่ะก็ประมาณแสนกว่าบาทมั้งใช่ไหม
ได้ไหม
ได้ได้
นะเดี๋ยวพี่จะลองสัก35นะ
แสน อืม
2,500 2,500นะ คูณ
อืม
35ก็อยู่ประมาณ90,000 ใช้คำว่าถูกก็นะก็
อืม
ถ้าอย่างเงี้ยถูก
ไม่มันพวกนี้มันต้องมีค่าส่งภาษีอะไรอย่างงี้อีกมัน
ก็ตกมาถึงเมืองไทยก็100,000
ใช่ใช่ใช่ประมาณแสนเนี่ยแหละ
ถามว่าถูกไหมพี่บอกว่าถูกเลยเพราะปัจจุบันถ้าสมมุติว่าเบนซ์มันที่ไปตัวนี้ 2,500 นะถ้าจะเป็นไปไม่ได้เลยเพราะพี่ซื้อขายกันยังไงก็ต้องมีเกิน130,000 FG 2,000 ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าถ้าเกิดว่ากีตาร์มัน
อื ม ไม่
perfect
อืม
ไม่มีอะไรเลยนะถือว่าถูก
ใช่ อืม อืม
อ่ะโอเคย้ายกลับมาคือเมื่อก่อนกีตาร์สุดทางของ
อ่ะฮะ
Yamaha FG นั่นคือ FG 2000 6 สาย อีกรุ่นคือ FG 2005 12 สาย
อือฮึ อือฮึ
พี่เคยมีทั้งสองตัวแล้วพี่ก็มีความจำเป็นต้องขายไป
อืม เออ
ปัจจุบัน ตอนนี้ เริ่มจะเก็บสะสมกลับเข้ามาแล้วคนที่จะมีกีตาร์ FG 2000 และ 2005 ได้มีคนเดียวชื่อ
อือฮึ
แอดคาราบาว
<laughs>
ประมูลมาแล้วจากญี่ปุ่น ประมูลมา
เรามีเอฟเฟกต์ด้วยนะ
แอดคาราบาวนี่เป็นพี่ชาย PAPABENZ นะครับ ไม่รู้ว่าแอดคาราบาวรักอะไร PAPABENZ นักหนารักไม่รู้รัก PAPABENZ อยู่เนี่ย
<chuckles>
รักไอ้นักร้องรูปหล่อคนนี้อยู่นะ แอดคาราบาวนี่เมื่อวานโทรมาแล้วนะ พี่แอด
อ่ะแกว่าไงแกว่าไง
บอมพี่แต่งเพลงที่3ให้เบนซ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะทำงานอะไรเบนซ์แกจะอัปเดตพี่อยู่ตลอดเลยนะ
<coughs> <laughs>
เดี๋ยวเรากลับไปนะ เดี๋ยวเรากลับไปนะเรา
อืม
ไปจ้างไปกินเล้งเลย ชวนไอ้เบนซ์ไปเดี๋ยวเราไปกันบอมแอดเบนซ์
อืม <chuckles>
บุกกิมเล้งอีกแล้ว ฟังคำลิขิตกันด้วยนะครับเพื่อนๆครับ
อืม
งานของเบนซ์จะออก ถ้ายังไม่นั่นก็ฟังใน ไอ้นี่ก่อนนะเบนซ์กิมเล้งเราไปอัดกัน
อ่ายิงเล้งใช่ใช่
โอเค ไปกันต่อเบนซ์
ก็ พูดถึงมอริสโอเคมอริสเนี่ยมันตกแล้วผมเข้าใจแล้วว่ามอริสเนี่ยไม่ใช่แสดงยามาฮ่านี่คือ อย่างว่านะมันคือ top แต่ว่า ในสมัยก่อนเนี่ยคือยามาฮ่านะณปัจจุบันเนี่ยคือผมมองว่าข้อสิ่งที่เขาดีเขาพยายามจะสร้างนวัตกรรมอะไรต่างๆนะ ที่แบบ
อืม
ที่มันแบบอย่างเช่นกีตาร์ Silent ใช่ไหมที่มันไม่มี body อ่ะ ใช่ไหม
อืม
หรือว่าอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าผมที่ผมสังเกตได้เลยกีตาร์อะคูสติกยามาฮ่าเนี่ยผมว่า ไอ้ภาคอะคูสติกไอ้ภาคปีเขาว่าดี พี่ผมรู้สึกเหมือนกันไหมไอ้ภาคไฟฟ้าเขาว่าดี
อืม อืม อืมอืม
ดี
ก็ มันก็มีการพัฒนาช่วงเวลาของมันมาเรื่อยภาคไฟฟ้าของยามาฮ่าที่พัฒนาถึงขีดสูงสุดน่าจะอยู่ในยุคประมาณปี 2000 ขึ้นมา
อืม
ซึ่งปีที่แล้วนี่เองที่ภาคอิเล็กทรอนิกส์ของยามาฮ่านั้นถือว่าใช้คำว่า full system คำว่า full system ของผมนั่นหมายความว่ามี tuner ในตัว มีกำลังขับที่ดีมีการปรับย่าน notch gauge อะไรเพื่อหลบย่านการทำอะไรต่างๆ
อืม